กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีขอทานคนหนึ่ง ออกขอทานทุกวัน เขาอยากจะมีชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นเขาจึงมักจะขอทานเสบียงกรังและตุนไว้ แต่ว่าเขากักตุนเสบียงมาหลายปี ยุ้งฉางของเขาก็มีเพียงข้าวสารนิดหน่อยเท่านั้น เขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเป็นเช่นนั้น วันหนึ่ง เขาจึงตัดสินใจค้นหาสาเหตุ คืนหนึ่งนั้น เขาแอบอยู่มุมหนึ่งของบ้าน และจ้องไปที่เสบียง ในที่สุด เขาก็เห็นหนูตัวใหญ่มาก มาขโมยกินเสบียงของเขา เขาโกรธมาก ตะโกนไปที่เจ้าหนูว่า บ้านคนรวยมีอาหารเยอะแยะ แกทำไมไม่ไปกิน ทำไมเจาะจงมากินอาหารข้า ที่กักตุนมาด้วยความลำบาก เจ้าหนูพูดขึ้นว่า ชะตาของเจ้ามีข้าวสารได้แค่แปดส่วน เดินให้ทั่วหล้าก็ไม่สามารถมีข้าวได้ครบถัง ขอทานถามเจ้าหนูว่า ทำไมเป็นเช่นนั้นเล่า เจ้าหนูตอบว่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เจ้าไปถามพระพุทธองค์สิ ขอทานจึงตัดสินใจเดินทางไปทางทิศตะวันตก เพื่อถามพระพุทธองค์ว่าเหตุผลอันใดถึงมีชะตาชีวิตแบบนี้ เจ้าขอทานก็ออกเดินทาง เขาขอทานระหว่างทาง เดินทางไปไกลมาก วันหนึ่ง เขาเดินจนฟ้ามืด ถึงจะพบบ้านคนหลังหนึ่ง รีบไปเคาะประตู มีพ่อบ้านเดินออกมาถามว่า มีเรื่องอะไร เขาบอกขอข้าวกินหน่อยเถอะ พอดีเศรษฐีเจ้าของบ้านออกมาเห็นเข้า เลยถามขอทานว่า มืดอย่างนี้แล้ว ทำไมยังเดินทางอยู่อีก ขอทานจึงเล่าชะตาชีวิตให้เศรษฐีฟัง บอกว่าจะไปถามเหตุผลกับพระพุทธองค์ เศรษฐีได้ยินดังนั้น รีบเชิญขอทานเข้าไปนั่งในบ้าน ให้เสบียงกรังและเงินกับเขาจำนวนหนึ่ง ขอทานถามว่าทำไมทำเช่นนั้น เศรษฐีจึงเล่าเหตุผลให้ฟังว่า ลูกสาวข้าอายุสิบหกแล้ว ยังพูดไม่ได้ ขอร้องให้เจ้าช่วยถามเหตุผลกับพระพุทธองค์ด้วยเถิด เศรษฐีเคยสาบานว่าใครก็ตามที่ทำให้ลูกสาวพูดได้ เขาก็จะให้ลูกสาวแต่งงานกับคนนั้น ขอทานได้ฟังเช่นนั้น คิดว่าไหนๆก็จะไปหาพระพุทธองค์อยู่แล้ว เราก็ถือโอกาสช่วยถามให้เขาก็ได้ ขอทานจึงรับปากจะถามให้ ขอทานเดินทางต่อไปผ่านภูเขาลูกแล้วลูกเล่า เดินถึงเขาลูกหนึ่ง มีวัดตั้งอยู่ ก็เลยเข้าไปขอน้ำดื่ม เห็นพระแก่รูปหนึ่ง ถือไม้เท้าดีบุก ท่าทางแก่มาก แต่ดูกระฉับกระเฉง พระชราให้น้ำเขาดื่ม และบอกให้เขาพักผ่อนสักครู่ แล้วถามเขาว่าจะไปไหน ขอทานบอกจุดหมายที่จะไป พระชราจึงรีบจับมือขอทานไว้ และพูดว่า ขอร้องเจ้าต้องช่วยถามพระพุทธเจ้าให้หน่อยได้ไหม ข้าเข้าฌานฝึกฝนมาห้าร้อยกว่าปีแล้ว ตามหลักควรจะขึ้นสวรรค์แล้ว ทำไมยังบินขึ้นไปไม่ได้ ขอทานก็เลยรับปาก พระชรารูปนั้น ขอทานเดินไปข้างหน้าต่อ ฝนเทลงมาผ่านหนทางทั้งห้วยหนองคลองบึง ขอทานมาถึงริมน้ำสายหนึ่ง ในแม่น้ำไม่มีเรือสักลำ ขอทานร้อนรนใจจะทำอย่างไรดี ถึงจะข้ามไปได้ ขอทานร้องไห้และพูดว่า หรือว่าชีวิตของข้าจะต้องลำบากเช่นนี้หรือ ทันใดนั้น เต่ายักษ์แก่ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นเหนือน้ำ เต่าแก่พูดภาษาคนได้ ถามขอทานว่า มาร้องไห้ที่นี่ทำไม ขอทานจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เต่าแก่พูดกับเขาว่า ข้าได้เข้าฌานปฏิบัติตนมาหนึ่งพันปีแล้ว ตามหลักน่าจะกลายเป็นมังกรบินไปแล้ว ทำไมยังเป็นแค่เต่าแก่ๆตัวหนึ่ง ถ้าเจ้าไปพบพระพุทธองค์ ช่วยถามให้ข้าด้วยนะ ข้าจะให้เจ้าขี่หลังข้ามแม่น้ำไปฝั่งตรงข้าม ขอทานรับปากด้วยความดีใจ ขอทานเดินไป จำไม่ได้ว่าอีกกี่วัน แต่ก็หาพระพุทธองค์ไม่เจอ คิดในใจว่า พระพุทธองค์อยู่ไหนนะ แดนสุขาวดีน่าจะถึงแล้ว ขอทานเสียใจมาก เลยผล็อยหลับไปแบบงุนงง ทันใดนั้น พระพุทธองค์ปรากฏองค์ขึ้น ขอทานดีใจมาก พระพุทธองค์ถามขอทานว่า เจ้ามาไกลขนาดนี้ น่าจะมีคำถาม อะไรที่สำคัญมากใช่ไหม ใช่พระเจ้าค่ะ ข้าน้อยจะถามคำถามหลายคำถามเลย หวังว่าท่านจะอธิบายให้ข้าน้อยเข้าใจได้ พระพุทธองค์ตอบว่า ได้สิ แต่มีเงื่อนไขหนึ่งนะ เจ้าถามได้สูงสุดแค่สามคำถามเท่านั้น เพราะว่าไม่เคยมีใครถามเกินสามคำถามมาก่อน ขอทานตอบตกลง คิดในใจว่า ข้าจะถามคำถามไหนดี ขอทานรู้สึกว่าคำถามของตนช่างไม่มีความสำคัญเลย เต่าแก่เข้าฌานมาหนึ่งพันปีแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่าย คำถามเขาน่าจะลองถามดู พระชราปฏิบัติมาห้าร้อยปี ก็ลำบากมาก คำถามเขาก็น่าจะถามดู ส่วนลูกสาวเศรษฐีช่างน่าสงสารนัก พูดไม่ได้แล้วจะแต่งงานได้อย่างไร คำถามของเขาก็น่าจะถามดู และแล้วขอทานจึงไม่ลังเลที่จะถามคำถามที่หนึ่ง พระพุทธองค์ตอบว่า เต่าแก่ไม่ยอมสละกระดองของมัน ก็เลยไม่สามารถกลายเป็นมังกรได้ ในกระดองของเต่ามีไข่มุกราตรีอยู่ยี่สิบสี่เม็ด ถ้ามันยอมสละกระดอง มันก็จะกลายเป็นมังกรได้ คำถามที่สอง ท่านตอบว่า พระชราถือไม้เท้าวิเศษทั้งวัน ในใจพะวง แต่ไม้เท้าว่าเป็นของวิเศษ ใช้ไม้เท้าเคาะบนพื้นหนึ่งที บนพื้นก็จะกลายเป็นธารน้ำใส ถ้าหากพระชรายอมโยนไม้เท้าทิ้ง เขาก็จะได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ขอทานดีใจมาก จึงถามคำถามที่สาม ท่านตอบว่า ถ้าเด็กสาวได้พบคนที่รัก เธอก็จะพูดได้เอง และทันใดนั้น พระพุทธองค์ก็หายไป ขอทานรู้สึกว่าปัญหาของตัวเองไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรสำคัญ กลับไปขอทานตามเดิมดีกว่า ว่าแล้วจึงรีบเดินทางกลับ ขอทานกลับมาถึงริมแม่น้ำ เต่าแก่คำนวณว่าขอทานน่าจะมาถึงแล้ว จึงรีบถามพระพุทธองค์ตรัสว่าอย่างไร ขอทานพูดว่า เจ้าพาข้าข้ามแม่น้ำไปก่อน ข้าจะเล่าให้ฟัง เต่าพาขอทานข้ามแม่น้ำ ขอทานเล่าสาเหตุให้ฟัง เต่าฟังแล้วเข้าใจทันที จึงถอดกระดองออก ยกให้ขอทานและพูดว่า ในนี้มีไข่มุกราตรี ยี่สิบสี่ เม็ด เป็นของที่หาค่าไม่ได้ สำหรับข้าไม่มีประโยชน์แล้ว ข้าขอยกให้เจ้า เต่าแก่จึงกลายเป็นมังกรแล้วบินหายไป ขอทานเอาไข่มุกราตรี ยี่สิบสี่ เม็ด รีบเดินทางกลับมาถึงบนเขา พบกับพระชลา พระชรารีบถามว่า พระพุทธองค์ตรัสว่าอย่างไร ขอทานเล่าสาเหตุให้ฟัง พระชลาได้ฟังดีใจมาก จึงมอบไม้เท้าวิเศษให้แก่ขอทาน พระชลาจึงขี่เมฆบินขึ้นท้องฟ้าหายไป ขอทานหนุ่มรีบเดินทางเพื่อไปพบท่านเศรษฐี และเพื่อจะไปแจ้งข่าวว่า พระพุทธองค์ตรัสว่าอย่างไร และแล้วขอทานหนุ่มก็มาอยู่ที่หน้าบ้านเศรษฐี ที่หน้าบ้านเศรษฐีแห่งนั้นมีหญิงสาวนางหนึ่ง สวยงามมาก วิ่งออกมาต้อนรับเขา พร้อมกับตะโกนว่า มาแล้ว มาแล้ว ขอทานผู้ที่ไปถามพระพุทธองค์ กลับมาแล้ว สักครู่หนึ่ง ท่านเศรษฐีได้วิ่งตามลูกสาวออกมา เศรษฐีดีใจมากที่บุตรสาวของเขาพูดได้ ขอทานหนุ่มได้เล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ได้พบปะพระพุทธองค์ เล่าให้ท่านเศรษฐีฟัง และแล้วท่านเศรษฐีก็ยกบุตรสาวแสนสวยให้กับขอทานหนุ่ม ทั้งสองครองคู่ครองรักกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าหากเราจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเรา เริ่มจากการเป็นผู้ให้บ้าง บางครั้ง เวลาที่เราอยู่กับตัวเอง เราจะคิดว่าปัญหาของเรานั้นยิ่งใหญ่นัก แต่เมื่อไรที่เราเริ่มต้นที่จะเป็นผู้ให้และเสียสละ เราจะได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน เงินทอง แม้กระทั่งอำนาจและความรัก ยิ่งให้ยิ่งได้